วันนี้ไผ่ก็จะมาขยายพันธุ์ ดอกสลิด ลูกกระจร ด้วยวิธีการ ง่ายๆนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยสลิดเนี่ยเขาจะมีการขยายพันธุ์อยู่2แบบด้วยกันก็คือทางเมล็ด นะครับ แล้วก็ทางเถา โดย การแตกยอดของเขาเนี่ยก็จะมีแตกยอดอยู่2ทิศทางด้วยกัน แตกขึ้นบนแล้วก็ลงด้านล่างนะเพื่อนๆไอ้เถาที่เขาลงด้านล่างเนี่ย เพื่อนๆจะสังเกตว่าเนี่ยมันแนบกับดิน เขาก็จะออกราก แล้วก็ขยายแตกต้นต่อไป วันนี้ไผ่ก็จะมาเลียนแบบธรรมชาติโดยการ ใช้ตุ้มตอนให้ความชื้นบริเวณข้อเขาเนี่ยเพื่อให้เขาแตกราก นะครับ ก็ อุปกรณ์เราก็จะมี ตุ้มตอนเนี่ยนะ ไผ่ก็ จัดเลยเพื่อน เป็นวิธีการ ที่เราจะเลียนแบบธรรมชาติเขา ตกแต่งเขาหน่อย ไม่ได้อย่างเงี้ยเพื่อนๆนะเราก็ ทำเหมือนกับเราตอนกิ่งเลยแต่เราไม่ต้องไป เรียกอะไรไปบาก ต้นเขา เราเอาใส่ตรงข้อนี่แหละ ทีนี้ก็เสร็จแล้วเพื่อนๆทีนี้ก็รออีกประมาณ 20-30 วันเราก็จะมาดูว่ารากเขาจะออกเยอะขนาดไหน หนึ่งกิ่งเนี่ยไผ่ก็หนึ่งเถาเนี่ยไผ่ก็จะ ตอนเขาหลายท่อนหน่อย เพราะว่าจะเอาไปขยาย พันธุ์นี้เป็นพันธุ์เกษตร ดอกใหญ่นะเพื่อนๆไผ่เคยปลูก สายพันธุ์ธรรมชาติอะดอกมันน้อยมัน ไม่ทันกินนะ ก็เลยจะต้องขยาย ก็ถ้าเพื่อนๆจะซื้อพันธุ์ไม้ครับสิ่งที่เพื่อนๆจำเป็นเลยก็คือ จะต้องฝึกการขยายพันธุ์ ถ้าเราขยายพันธุ์เป็นขยายพันธุ์เก่งเนี่ยจะช่วยลดต้นทุน เป็นอย่างมากเลยเพื่อน เพราะว่าต้น พันธุ์น่ะมันค่อนข้างที่จะแพง ถ้าเราขยายเองเนี่ยเราก็ซื้อเพียงแค่2ต้นแล้วก็ใช้ระยะเวลาหน่อยแต่มันต้องมีความอดทนนะ ใช้ระยะเวลาหน่อยแล้วเราก็จะได้ลักษณะนี้ รับหม่ำสักก้อนไหมครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็ 40 ก้อน ถ้า ติดรากแล้วใครสนใจ พันธุ์ก็ติดต่อไผ่มาได้นะครับ